สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเอก็อยู่นอกสถานที่นะคะ อยู่ริมทะเลนะคะของเมืองเวลลิงตันค่ะ และในวันนี้นะคะเอก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ให้ข่าวสารดีๆกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ สถานการณ์ในประเทศนิวซีแลนด์ตอนนี้นะคะ ก็คลิปที่แล้วนะคะก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ใน นิวซีแลนด์ว่าตอนนี้มีการอัปเดตอะไรบ้างแล้วนะคะ ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการหางานที่ยากมากขึ้นนะคะแล้วก็ค่าครองชีพต่างๆที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อหลายๆคนเลยนะคะ ก็รวมถึงคนที่ได้วีซ่าต่างๆเข้ามาในนิวซีแลนด์มาทำงานมาเรียนมาท่องเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเอก็จะมาพูดอีกเกี่ยวกับเรื่องนึงนะคะที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ซึ่งมีผลกระทบต่อเนื่องมาจาก ค่าครองชีพนะคะ เอได้เห็น ข้อมูลเกี่ยวกับการแลกเงินนะคะ ก็คือถ้า เราอยากจะส่งเงินกลับประเทศไทย หรือ ส่งเงินจากประเทศไทยมานิวซีแลนด์นะคะ เราก็จะต้องมีการ ดูค่าเรทเงินณปัจจุบันว่าเรทเงินตอนนี้ มี เรทเงินดีไหมสมมติที่เราอยากจะแลกไหมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่ที่เอกมาอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยแรกๆเลยเนี่ยค่าเงินน่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณที่เคยได้แลกมากที่สุดนะเรทเงินนะคะ อยู่ที่ประมาณ 24 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะคะ ซึ่ง ขอเกริ่นนิดนึงว่า ค่าเงินของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย1ดอลลาร์นิวซีแลนด์จะแลกได้ประมาณ 20 บาท 20 บาทบ้านเรานะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าณช่วงนั้น เรทเงินมันอยู่ที่เท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโลกนะคะ สถานการณ์เศรษฐกิจของโลก สถานการณ์ ค่าครองชีพต่างๆของนิวซีแลนด์หรือ ค่าครองชีพต่างๆของประเทศไทยด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เศรษฐกิจนั้นๆนะคะ ซึ่งตั้งแต่ช่วงที่เข้ามานิวซีแลนด์แรกๆเนี่ยได้เรทดีอยู่นะคะ คือได้แลกเรทอยู่ที่ 24 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นิวซีแลนด์เนี่ยได้เยอะเลยนะ แต่ ตั้งแต่ช่วงหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ย ก็เศรษฐกิจก็เริ่มไม่ค่อยดีเนาะ ค่าเงินเรทเงินมันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง ที่ตามประสบการณ์ที่เอได้แลกเงินมาเนี่ยก็ได้แลกเงินเริ่มมีความลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ค่าเงินลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็ได้ตั้งแต่ 23 22 21 นะคะ ก่อนหน้านี้ก็แลกได้อยู่ที่ 20 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็คิดว่าน้อยแล้วนะคะ แต่ เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนี่แหละ ได้ลองเข้าไปดูใน rate เงินในธนาคารของนิวซีแลนด์เนี่ย นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะส่งเงินเราจะต้องเช็ค rate ก่อนว่า rate ตอนนี้เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ 19 บาท กว่าๆ สามารถที่จะแลกเงินไทยได้ 1 ดอลลาร์เนี่ยได้แค่ประมาณ 19 บาทไทยนะคะ ซึ่งมันน้อยมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยได้อยู่ที่ 20 กว่า 24 25 เนี่ยคือถือว่าเยอะมากๆนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เศรษฐกิจช่วงนี้แย่มากๆนะคะ ผลกระทบจากเศรษฐกิจต่างๆเนาะ ถ้าสำหรับคนที่กำลังจะแลกเงินนะคะสำหรับคนที่อยู่ในประเทศ newzealand นะคะกำลังจะแลกเงินกับส่งไปให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ที่ประเทศไทย ถ้าส่งเงินจากนิวซีแลนด์ไปไทยตอนนี้นะคะ ก็จะได้ rate ที่ไม่เยอะนะคะ rate ค่อนข้างน้อยเลยไม่ถึง 20 บาท ซึ่งค่อนข้างน่าตกใจ ช่วงนี้นิวซีแลนด์ ตกอยู่ในสภาพของเงินเฟ้อนะคะ ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยนะคะ รวมถึงค่าครองชีพก็มีการปรับตัวสูงขึ้น ค่าของใช้ของกินอาหาร ค่าเช่าค่าอะไรทุกอย่างปรับตัวสูงขึ้น รวมถึงการนั่นแหละแลกเงินเราก็จะสามารถแลกเงินได้เงินไทยน้อยลงมากๆนะคะ ก็ อาจจะรวมถึงคนที่ อยากจะส่งเงินจากไทยมานี้ด้วยก็อาจจะมีผลนะ แต่อันนั้นน่าจะเป็นอีกทางหนึ่งกลับกันอาจจะได้เงินมากกว่าในทางที่เราแลกเงินตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ประเทศไหนเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วง ที่เราจะแลกเงินว่าอยู่ในสถานการณ์ช่วงไหน ซึ่งค่าเงินแต่ละค่าค่าเงินแต่ละช่วงจะไม่มีทางเท่ากันเลยนะคะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องลองเข้าไปเช็คดูในธนาคารนั้นๆนะคะว่าธนาคารที่เราจะส่งไปถ้าเราจะส่งกลับไทยเราก็ต้องดูว่า ตอนนี้ธนาคารนี้อย่าง ANZ อย่าง BNZ แต่ละธนาคารจะสามารถ ให้ rate ดีที่สุดได้ rate ไหนนะคะ ส่วน อันนี้ก็คือแนะนำบอกข่าวเกี่ยวกับว่า rate ตอนนี้ นิวซีแลนด์ตอนนี้ถ้าแลกเงินกับประเทศไทยได้น้อยมากๆได้ไม่ถึง 20 บาทนะ ก็ให้ทุกคนเตรียม ทำใจว่าได้เงินน้อยเลยถ้าจะส่งเงินกลับประเทศไทยนะคะ ได้น้อยกว่าเดิมเยอะมากๆ ซึ่งสมัยก่อนที่บอกว่า 24-25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะและวิธีที่เราจะสามารถแลกเงินไปประเทศไทยได้นะคะ มีเพื่อนๆถามมาเยอะเหมือนกันเนาะก็ถ้าตัวเราอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เราก็สามารถมีวิธีการ เลือกส่งเงินกลับประเทศไทยได้เยอะหลายวิธีมาก อย่างเช่น ถ้าเราใช้ธนาคารไหนในประเทศนิวซีแลนด์อยู่ อย่างเช่นใช้ ANZ BNZ เราก็สามารถ ทำในแอปพลิเคชันในมือถือเราได้เลยนะคะใน มันจะมีฟังก์ชันที่สำหรับส่งเงินไปต่างประเทศ เราก็สามารถที่จะส่งเข้าไปทางแอปพลิเคชันในมือถือเราได้เลยนะคะ กด ซึ่งเราจะต้องลง detail เกี่ยวกับ เลขบัญชีของคนที่เราจะส่งไปก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ง่ายมากๆ แล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียม 2 แบบด้วยกันก็คือจะเสียค่าธรรมเนียมของธนาคารที่นี่ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเราจะต้องจ่ายของที่นู่นด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะ จ่ายค่าธรรมเนียมของที่นู่นให้ทางประเทศไทยเนี่ยเราจะหักจากบัญชีเราด้วยหรือเปล่าหรือว่าเราจะให้หักเป็นเงินไทยทางนู้นนะคะซึ่งมันก็จะมีอยู่2 option ด้วยกันถ้าเราอยากจะ ออกให้เขาเราก็ให้มันหักในบัญชีเราไปหมดเลยส่วนถ้าเราอยากจะให้หักทางประเทศไทยนะคะเราก็ให้หักเป็นเงินไทยทางโน้นนะคะก็จะสามารถเลือก ใช้ธนาคาร ที่เราใช้บริการอยู่นะคะส่งเงินกลับไทยได้นะคะแล้วก็หรือเราจะใช้เลือกใช้ธนาคารที่ให้บริการส่งเงินกลับประเทศไทยอย่างเช่นTransferWise นะคะที่มีคนใช้บริการเยอะเหมือนกันนะคะอันนี้ เอเขาบอกว่าเอ็มไม่เคยได้ใช้บริการธนาคารนี้ก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างไรเนาะเพราะว่าก็มีเพื่อนๆคนไทยหลายคนก็ใช้เหมือนกันแหละก็ ต้องดูคุณสมบัติ ดู detail ของมันว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่แพงไหมแล้วก็วิธีการส่งกี่วันแล้วก็ดู หลายๆอย่างนะคะเกี่ยวกับธนาคารนี้ก็มีคนใช้ธนาคารนี้เหมือนกันก็ ค่อนข้างเร็วเหมือนกันภายใน1วันก็ได้เงินนะคะก็ แต่ละธนาคารมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องการเกี่ยวกับการส่ง เงินกลับประเทศไทยเดี๋ยวจะแยกทำคลิปดีกว่าเนาะเพราะว่ามันก็จะมีข้อมูลเยอะกว่านี้นะคะวันนี้ก็มาส่งข่าวบอกเพื่อนประมาณนี้ว่าตอนนี้ถ้าเราจะ ส่งเงินกลับประเทศไทยจาก newzealand ไปไทยนะคะ ตอนนี้เรทเงินช่วงนี้จะได้น้อยมากๆนะคะอยู่ที่ประมาณ19บาทต่อ1ดอลลาร์ newzealand เท่านั้นนะคะ ก็ได้น้อยมากๆไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะก็อยากมาส่งข่าวต่อให้เพื่อนได้ฟังนะคะก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปนะคะเกี่ยวกับการอัปเดตข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับในประเทศ newzealand เพื่อนได้ฟังกันอีกนะคะก็อยากจะอัปเดตเกี่ยวกับ เรื่อง สถานการณ์ปัจจุบันในการใช้ชีวิตนะตอนนี้เนาะถ้าคนที่อยากจะเข้ามา newzealand คนที่จะเข้ามาอยู่ที่นี่คนที่เข้ามาเรียนมาเที่ยวก็จะได้รู้ว่ามันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะก็อยากจะนำข่าวมาต่างๆที่น่าสนใจมาอัปเดตสู่เพื่อนๆกันฟังนะคะก็สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันเหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะกับบรรยากาศ วิวสวยๆนะคะอากาศดีมากๆวันนี้นะคะอากาศร้อนไม่หนาวจัดนะคะคืออากาศเย็นๆเท่านั้นเองนะคะฝากติดตามฝากกด ทุกอย่างไว้ให้เอนะคะถ้ากดอะไรได้ก็กดนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย